ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะไป โรงเรียน แล้วก็ไปกับคุณแม่นะคะ วันนี้ก็เป็นงานกีฬาสีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4:42 แล้วเรานัดกัน 4:30นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โรงเรียน Let's go ทุกคน อยู่กับอ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วกล่องมันก็ใหญ่มาก แล้วคิดสภาพดินั่งมอไซค์อย่างเงี้ย แล้วหอบสองกล่องกลับบ้านอะ เดี๋ยวเห็นภาพปะ ไอ้เหี้ยคือแบบ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปห้องกัน
ห้องคนเยอะแน่เลย
ใช่ ห้องคันนี้ก็มีคนแต่ง นี่นะคะ ติดตัว ออกเดินทางได้ 3 2 1นัก
คนเจ็บคอได้ ในขณะที่เมื่อวาน หนูต้องจำมานะว่า ตอนจริงๆพี่ไม่ได้ไปวิ่งต้อยๆนะ
แล้วไปไหนคะ
พี่วิ่งตามต้อยๆไม่ได้ เอ้ยขอ
เรากำลังจะแต่งหน้า มึงย้ายได้ปะ
มึงย้ายไปตัวมึงหยิบน้ำให้หนิ
ได้ได้ไปนึง
ว่ามาตีสี่
<laughs> ตี 4เกินไง
กูตื่นเช้ามากแต่
มึงกูตื่นแต่ตี 3อ่ะไอ้เหี้ยรู้ตัวปะ
ให้มึงมาเองเหรอ ปะ
ไม่มาส่งไม่มาส่ง
เออถ้ามาเองกูก็ค่อนข้างจะแบบเก๋เกิน
มึงมานั่งตรงแอร์งหา
ไม่โดนแอร์กูไม่โดนแอร์
หันมา
เราก็จะแต่งหน้าไปเรื่อยนะคะเราจะตัดจบตอนที่เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราไว้เจอกัน ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เตรียมตัวจะเดินขบวนแล้วนะคะ
สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่สวัสดีแม่บุ้งกี้หน่อย
สวัสดีค่ะ
โอเค
ได้ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นอ้นนะคะถือผู้ถือป้ายกับเราอ้นชูอ้นหน่อยเร็ว
มองไม่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวน่าจะย้อนแสงนะคะ
เตรียมตัวนะคะทุกคน เตรียมตัวที่จะเดินไปหน้า แสดง เย้
จ้า
คุณใช่ช่วยได้
แล้วใครเจอเครื่องบินอ่ะ มันบางคนแบบสุขคนนี้เรายิ้ม
นะคะ แล้วก็ล้มไปหนึ่งแมตช์ แต่ไม่มีใครเห็นนะคะทุกคน
ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติและได้เป็นตัวแทนภาคที่1ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ในการแข่งขันกอล์ฟเยาวชน และเข้าสู่การเก็บคะแนนสะสมโลกได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ในการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนณประเทศสหรัฐอเมริการัฐโคโลราโดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2566 นะคะซึ่งขณะนี้นักวิ่งนักเพลิงทั้ง 3 คนนะคะ
โอ้โหแค่นี้มาลองเที่ยวแบบอื่นก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องกัน ต่อไปนะคะเราก็จะ นอน เจอกันค่ะ ลาก่อน ตื่นแล้ว
เจอด้วยซ้ำอ่ะมันมองไม่เห็นอ่ะ
จริงเหรอ มาถึงตอนนี้หรือว่าตอนเช้า
ไม่หมายถึงตอนเนี้ย มันหยีตา
เข้าสู่พิธีปิดแล้วนะคะทุกคน ในที่สุด หมดไปวันเดย์
กูเป็นคนเดียวที่ถือ
ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสนามนะคะโอ้ อ๋อ หุยออนตรงนี้สวยมาก มึงดูกู
ตอนนี้นะฮะขบวนในช่วงของที่10นะฮะคณะที่โรโบสู่ บริเวณพิธีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นะคะเราก็จะอยู่ในพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ท่านประธานไปเรียบร้อย
วิ เอาวันนี้กีฬาสีปีนี้เป็นไงครับ
ยม ไม่ไหว
ไม่เมื่อเช้าพี่ไม่พูดคำนี้เลยเมื่อเช้าพูดอีกคำหนึ่ง
ไม่เอายมไม่เอา ลงลง
ค่ะตอนนี้ตะดุยยังไม่ได้สักถ้วยเลยค่ะ
เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ